อย่าลืมกด subscribe TVB Thailand และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สติ๊กเกอร์ไลน์คำคมหนังจีน ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ Sticker Shop หรือ Line Store
นี่ละ รู้อยู่ต้องพังโรงเตรียมไม่ได้เรื่องเลย
คำว่าหอเขียนยังไงฮะ
ดูตามสบายนะคะผ้าสวยๆถูก
ดูแล้วไป
เชิญครับเชิญครับสวยนะ
พี่หลาน
ผ้าผ้าครับสวยๆ
ๆบอลมาตุ๊บป่องเลยนะ
ตัวสวยเมื่อกี้ยังไม่เคยเห็นผู้ชายโกงฉงกวยมาก่อนเลยอะ
ลุงซื้อไม่ลง
อะไรแค่นี้ก็โกงด้วย ให้เขาโกงได้ไงอ่ะ
ลูกทำไงอ่ะจะไปทะเลาะกับเขาอ่ะคนแบบนี้หน้าด้านจังเลย
ไม่ได้อ่ะตอนนี้มันอยู่ไหนอ่ะเขาจะตามทวงเงินให้ เราค้าขายเล็กน้อยอย่าเสียเปรียบเขาลูกมาพี่หมิงเฝ้าร้านให้ดี
จ้าจ้าจ้า
ตอนนี้จะพักอยู่ที่ไหนนะเนี่ยฮะ
อะไรเหรอ
พักอยู่ไหน
เอออย่าสนใจข้าเลยนะ
สวยดีนะ
ไหนล่ะคนไหนคนไหนฮะ
ก็คนใส่เสื้อเขียวนั่นไง
ฮะอย่าหนีนะ
ใคร
ใครใคร
ขี้โกง
ไหนไหน
ใส่ร้ายข้าไม่รู้เรื่องนะ
ไปสิถอยไปไอ้ขี้โกง
บอกนะทำตัวให้ดีถูกเขาเรียกไอ้ขี้โกงแล้วเห็นไหม
อะไรนี่แค่สิวสุยนะ
พี่ถอยไปถอยไปไอ้ขี้โกง
โอ้โห
โอ้โหฟ้าผ่ากลางวันแจ้งๆเลยนะเนี่ยโอ้บังไว้บังไว้เดี๋ยวหัวเปียก
ผ้าของข้าอุ้ย
เจ้ากล้วยของข้า
พี่หมิง
ฮะมือหลานพักนี้เลยเลยรีบเก็บผ้าก่อนเถอะฝนจะตกแล้วเห็นไหมล่ะ
ได้
โอ้โหโอ้ไฮเทค
พี่หมิงอะ
เร็วเร็วฝนจะตกแล้วไปซื้อน้ำ
ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว
หลานนี่โชคดีนะจะมาทำนายกนี่ขาดทุนยับเลย
สาวแก่แม่ไม้สาวน้อยสาวใหญ่ทั้งหลายถ้าอยากเป็นดาวมาประกวดเทพีบุปผชาติหอสุเซียงเมื่อได้รับตำแหน่งจะได้เป็นดาวบนฟ้าเชิญลงชื่อประกวดได้เลยครับเชิญเลยครับ เชิญเชิญครับเชิญทางนี้เลยครับ
เป็นดาวบนฟ้าเหรอ
เชิญมาได้เลยครับนะครับเอาไปดูก่อนครับ ป้าเอาไปดูป้า
โอ้คนเมืองหลวงหาเงินกันง่ายอย่างนี้นี่เองนะคิดว่าแถวนี้คงเป็นประโยชน์ได้ไม่น้อยละมั้ง เฮ้ย
อุ้ย
นี่เจ้า
ขอโทษค่ะคุณชาย
โอ้เออแม่นางครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับอะไรกว่านี้ไม่เป็นไรนะครับเออโอ้สายตาของแม่นางตาข้างซ้ายบอกกับข้าจะประกวดเทพีบุปผาใช่ไหมล่ะครับแม่นางครับ
ไม่ใช่อ่ะ
เอาโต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 สายตาข้างขวาของนางบอกข้าหน้าตาของนางน่ะไม่เข้าประกวดก็น่าเสียดายนะสวยผุดผ่องงามเหมือนนางฟ้าลงมาจุติเลยแหละ
จริงเหรอ
เออ
ไม่จริงหรอก
เอาตายแล้วไม่เพียงหน้าจะสวยอุปนิสัยก็ดีด้วยรู้จักถ่อมตัวถ้าไม่ประกวดจะเป็นความสูญเสียของกองประกวดแห่งชาติทีเดียวนะเนี่ย
คุณชายนี่มีน้ำใจจังเราเพิ่งพบกับท่านก็ชมข้าซะแล้วอะ
โอ้ไม่หรอกเขาพูดจากใจจริงนะแม่นางนะถ้าหน้าตาอย่างนางเข้าประกวดนะ ต้องได้ที่สามแน่
ที่สามเหรอ
อือฮึ
โอ้ย รางวัลที่สามได้ห้าสิบช่างพระตวนยี่สิบพับได้นั่งเกี้ยวฟรีหนึ่งเดือนกินฟรีดื่มฟรีหนึ่งเดือน
อืม
นี่คุณชายไม่ได้โกหกค่ะนะถ้าเข้าประกวดต้องได้แน่นะ
แม่นางข้าไม่รู้จักนางนะ ก็นั่นน่ะสิไม่รู้จักก็จะโกหกทำไม
ขอบคุณค่ะคุณชายถ้าข้าได้ตำแหน่งข้าจะเลี้ยงข้าวท่านเลย
เอาช้าก่อนกลับมานี่อย่าเพิ่งไป จะไปไหน
ไปสมัครอ่ะ
จะไปสมัครกันส่งเดชอย่างนั้นเหรอ
ไม่งั้นทำไงอ่ะ
นางต้องรู้นะการประกวดเนี่ยมันจะต้องมีเส้นมีสายนะ
แต่เขาไม่รู้จักใครอ่ะ
แต่ข้ารู้จักข้าจะแนะนำข้าบดีที่มีชื่อเสียงให้เป็นผู้สนับสนุนนางเป็นสปอนเซอร์นางรับรองต้องได้ตำแหน่งเทพีแน่เลยทีเดียวเชียวแหละ
โอ้ย งั้นรบกวนคุณชายนะ
เออเกรงใจแล้วเกรงใจแล้วแต่นางต้องรู้ขอร้องใครมันก็ต้องมีน้ำสินน้ำใจเสียค่าน้ำร้อนน้ำชา
เงินเหรอเขาไม่มีอ่ะ
มีน้อยให้น้อยมีมากให้มากก็ได้นะ
แต่เขาไม่มีจริงๆอ่ะ
สักช่างก็ไม่มีเหรอ
อยู่ว่าแต่ช่างเลยแดงเดียวก็ไม่มีถ้ามีเขาจะประกวดทำไมกันเล่า
ก็จริงนะเสียน้ำลายเปล่า
คุณชายคุณชาย
อ๋อเขาจะไปวิ่งเต้นให้รอเขาก่อนสิรอหน่อยนะรอนะ
คุณชายอย่าลืมนะเขารออยู่ตรงนี้นะ
อะไร
ชิวซุยทางนี้ สลัดสลัดจริง
ๆโอ้วิ่งหายทั่วเลยดูสิพวกนี้นี่ดูนี่ดูนี่
รับอะไรดิ
เอากลับมาสองจานแล้วก็เอา
อย่าเพิ่งยังไม่สั่งเอาจอกมาใบหนึ่งก่อนเลยครับน้อง
อะไรกันอะไรกันนี่เหนื่อยแทบตายจะไม่ให้กินเลยกันเหรอ
ข้ากินมาแล้วมันไม่อร่อยเลย
เกาเซิ
อะไร
ในห้องมีโจร
มีโจรอยู่ไหน
ไม่ต้องโจรมันขี้เกียจมันแค่นอนไม่ได้ขโมยอะไรหรอก
แปลกจริงๆเลยนะ
ใช่
แม่อยู่ห้องไหน
หมายเลขสาม
ไม่ใช่ ห้องที่แปดเขาเขียนไว้ห้องฟ้าเลขแปดเลขแปด
แปดงั้นเหรอ
ใช่
เออรู้แล้ว
รู้แล้วนะ
รู้แล้ว
เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยเรื่องของเราต่อดีกว่านะนี่นี่บ้านหลังนี้เป็นพวกพ่อค้าเศรษฐีอยู่และทำเลสงบเงียบดีด้วยนะเนี่ย
เดือนละสามสิบช่างไปปล้นดีกว่า
เอาละเอาละเออห้องนี้นะแค่ห้าช่างเท่านั้นเองนะต่อเดือนนึงอะนะฮะ
หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องโถงห้องน้ำรวมมันอยู่ยังไง
เออแล้วก็เงินหลังนี้ได้หรือเปล่าล่ะเนี่ย
ห้องนี้เลยอยู่กลางเขาเลยโอ้โหขึ้นลงไปชั่วโมงน้ำหนักลดพอดีเลยโอ้ยแมวแมว
จะยังไงแล้วมันเรื่องลำบากไม่มีแล้วโธ่
ก็ไม่เห็นยากเลยที่ทุกคนต้องการทั้งสวยทั้งถูกและได้ประโยชน์
ไปหาให้ตายสิมันยากนะเพื่อนนะ
ยังหาไม่ได้ เอามีอะไรแม่
มีผี
ผีเหรอผีโอ้โหเขียนอย่างนี้เชียวเลย
มีผีนะอยู่ๆอยู่ที่ห้องปิดก็เอาไว้อะเข้าไม่ได้อะ
เดี๋ยวก่อน
นั่นสิ
ห้องไหนล่ะแม่
นั่นน่ะห้องไหน
ไหนบอกว่าห้องที่สิบไง
ห้องที่แป
ดแปดถ้าป้าแปดนะ
แปดแปดแปด
ไหนบอกสิบไง
แปดเขาบอกแปด
ใช่ใช่
ไป
ไปสิไปสิป้าป้าป้า
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเหรอ
ครั้งนี้แม่จำได้
จริงนะ
จำได้แน่
ห้องแปดนะ เลขที่
เลขที่แปดนะ ว่าความจำท่านแย่ลงทุกวันเลยอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิดูทีก็รู้เขาจะอยากหาที่อยู่ให้นะเออเอออย่าพูดมากเลย
เออเดี๋ยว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 ข้ายังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยวข้าจะเลี้ยงเจ้านะ
จริงหรือเปล่า
ข้าเคยโกหกสักครั้งหนึ่งไหม
แน่นะงั้นไปเลย
นี่มุติ เขียนอะไรทำไมถึงได้นานสองนานแบบนี้อะฮะ
พี่ใหญ่อย่าเร่งข้านะข้าเป็นบัณฑิตมีความรอบรู้ถ้าเขียนได้ไม่ดีก็ต้องขายหน้าชาวบ้านใช่ไหม
ใช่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 
พี่ใหญ่
เงียบ
มุติก็ทำอะไรอ่ะ
สัญญาชาวบ้านเราคิดจะให้ชาวบ้านซี่ขวามีรายได้ให้มูตี้ไปสอบรับราชการยังไงล่ะ
เออสำเร็จแล้วอ่าท่านแม่ดูก่อนท่านแม่
ดูสิดูสิดูสิ โอ้โหมีความรู้ไม่เหมือนใครเลยนะเนี่ย
นั่นสิ
แม่ไหนดูสิ
ดูสิดูสิดู
โอ้โห ดูเป็นบ้านไม่ใหญ่โต มีลมถ่ายเทไม่โอโถง มีหน้าต่างเขาว่าบ้านดีใช่จะใหญ่โต ดูสงบเงียบดูเป็นส่วนตัว
เออเดี๋ยวก่อนมุตี้ทำไมพี่ใหญ่อ่านตั้งนานไม่เห็นบอกว่ามีบ้านให้เช่าเลยอ่ะ
เออนั่นน่ะสิ
ไม่เห็นจะแปลกเลยก่อนอื่นเราต้องบอกก่อนว่าบ้านดียังไงจากนั้นถึงแนะนำบ้านซี่ขวาเล่าถึงบรรยากาศความน่าอยู่สุดท้ายถึงบอกแบ่งให้เช่านี่ละหลักการเขียนละรู้เปล่า
ยอดเลย
อ่านแล้วได้อารมณ์
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเขียนซะยาวเหยียดอย่างเงี้ยนะแล้วคนจะรู้เรื่องเหรอเขียนง่ายๆกว่านี้ได้มา
ง่ายๆเหรอไม่ใช่เขียนง่ายๆอย่างเงี้ยดูถูกความรู้ของข้านะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่เป็นวิธีการบอกเล่าอย่างเช่นเขียนเป็นรูปภาพนะ
ไม่ได้ เออได้ ข้ามีวิธีง่ายๆนะข้าจะนำความรู้เขียนประกาศห้องแบ่งเช่าคนอ่านก็จะได้รู้ว่ามีบ้านแบ่งให้เช่าไงเล่าพี่หมิงเรารบกวนผลมือให้ข้าหน่อยแล้วครับ
ได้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 
มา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 
มามามา
อะไรอะไรนั่ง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 สิ อันนี้มุติอ่ะอันนี้
มีอะไรก็พูดมาสิ
ถ้าข้า
มีอะไรก็พูดสิฮะ
เออข้าจะเข้าประกวดเทพีบุพชาติชุนเชียง
ฮะ อะไรนะ
เขียนสำเร็จแล้ว
ไหนมาดูสิ มุติ
ครับ
นี่มันตัวอะไรอ่ะพี่หมิงเข้าใจหรือเปล่าเนี่ยเนี่ย
เออวาดภาพหรือเปล่าเนี่ย
นี่ลายมือหวัดนะดูมีน้ำหนักมีความจริงใจชอบป่ะ
ข้าว่าจะจริงใจหนักไปหน่อยละมั้งมีแบบที่มันเขียนง่ายๆดูทีเดียวแล้วเข้าใจบ้างไหมล่ะ
คือมันก็มีตัวหนังสือแบบชาวบ้านเขียนออกมาชัดเจนแจ่มแจ้งเข้าใจได้ง่ายอยู่แล้วนี่นะ
นี่ก็เอาแบบนี้นะพี่หมิงฝนหมึก
อ่ะแล้ว
ได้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 เลย
เรียบร้อยเสร็จหรือยังล่ะพี่หมิง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปเถอะ เออจริงสิคณะกับเถ้าแก่ร้านผ้าคุยการค้าที่เหลาพี่ไปก่อนแล้วกัน
ก็ได้ก็ได้
ช่วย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 เฮ้ยจะหาบ้านดีๆในช้างอันนี่มันหาได้ยากเย็นจริงๆเนาะ
ก็จะมาจู้จี้มากจ้าที่ดีๆก็ค่อยๆหาไปสิ
เอาอย่างนี้สิ เดินเลยเข้าเราไปหาอีกมุมนึงนะ
อะไรกันก็ข้าบอกแรงว่าข้าหิวข้าไม่มีแรงเดินหรอกเออ
หิวเลยหาอะไรกินก่อนนะกินก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าไม่มีเงินแล้วนะตอนนี้
ก็บอกแล้วว่าข้าเลี้ยง
โถ่เอ้ย
บอกมาจะไปร้านไหนดี
เจ้าเลี้ยงจริงๆเหรอ
จริงสิร้านไหนล่ะ
ร้านนั้นก็ไม่เลวเหมือนกันนะ
โอ้มาเดินไปอีกไกลนะหิวมากเนี่ยกินนี่ไปก่อนสิ
แล้วเจ้าเลี้ยงหรือเปล่าเล่า
เลี้ยง
อืม เจ้า ทำไมเหรอ
ไม่มีอะไรอะทำไม
เฮ้ยนั่นโต๊ะนั้นว่างไง
เราไม่ได้มองหาโต๊ะ
ไม่หาโต๊ะเราจะมาหาอะไรเข้ามาทำไม
หาเจ้ามือ
เจ้ามือ
เออถ้าแกคะผ้าของข้าเนี่ยเป็นที่นิยมของชาวบ้านแถวนี้นะถ้าหากว่าเอาผ้าข้าไปขายต้องขายดีแน่ๆเลย
ไม่เร็วไม่เร็วนะถอดได้ไม่เร็ว
ข้าจะเอาพับอื่นให้ดูนะคะ
นี่เห็นทางโน้นที่ผู้หญิงกับผู้ชายคุยไกลค่ากันอยู่ไหมเห็นไหม
เห็นเขาคุยการค้าแล้วมาเกี่ยวอะไรกับเราเล่าก็จะรับปากจะเลี้ยงข้านี่นะ
ในเวลานี้คนแบบนี้นะมักจะหน้าใหญ่ ดังนั้นนะถ้าอยากกินอร่อยอร่อยแล้วก็ตามข้ามาเลย
ตกลงเลย
ขอโทษทีแม่มาสายไปหน่อยเอามาสายไปหน่อยนะครับนั่งลงมานั่งลง แม่มันน่าเหนื่อยจริงๆนะครับคนค้าขายก็ต้องเดินทางอย่างนี้ใช่ไหมพอดีแม้แต่พอดีมีแขกเรายังอยู่ต้อนรับก่อนนะครับ
ใช่